ภาพที่มวลชนกลุ่มต่างๆนะคะออกมาแสดงพลังให้กำลังใจคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐ จากพื้นที่หลายอำเภอในจังหวัดชลบุรีก็สะท้อนว่าแนวรบนะคะที่เมืองชลในพรรคพลังประชารัฐยังไม่จบแค่สงบชั่วคราวค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณสนธยาคุณปลื้มหรือว่าเสี่ยแป๊ะนายกเมืองพัทยาหัวหน้ากลุ่มคุณปลื้มนะคะออกมาโพสต์ข้อความดุเดือดค่ะและนำไปสู่วิวาทะต่อกันนะคะเรื่องของหมาค่ะซึ่งคุณสนธยานะคะโพสต์แรงทีเดียวค่ะถึงหมาก้าวร้าวและคุณสุชาตินะคะหรือว่าเสี่ยเฮงค่ะก็ตอบโต้เรื่องของหมาถูกทิ้ง นั่นก็สะท้อนนะคะถึงปัญหาค่ะที่มีกันมาอย่างยาวนานนะคะเมื่อเช็คลึกลงไปแล้วเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากความขัดแย้งนะคะที่กินแหนงแคลงใจกันค่ะเพราะว่ากลุ่มคุณปลื้มนั้นสอบตกแต่ว่ายังได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะให้กับคุณอิทธิพลคุณปลื้มซึ่งเป็นน้องชายของคุณสนธยาค่ะ และก็มาสู่นะคะปัญหาที่ทำให้เกิดรอยร้าวและก็แตกหักจากการส่งตัวผู้สมัครลงชิงนายกเมืองพัทยาและสมาชิกเมืองพัทยาค่ะ ซึ่งหากความขัดแย้งนี้นะคะบานปลายออกไปค่ะก็มีแนวโน้มค่ะว่าอาจจะมีปัญหานะคะการแตกหักหรือว่าย้ายพรรคเกิดขึ้นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีความพยายามที่จะมีการให้ข่าวในทำนองที่ว่ากลุ่มคุณปลื้มเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับพรรคการเมืองใหม่ค่ะซึ่งนั่นก็อาจจะซ้ำรอยกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ออกไปก่อนหน้านี้ นั่นก็ทำให้มีรายงานนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เรียกสสนะคะเข้าไปสอบถามถึงปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่เมืองชลค่ะ และก็นำไปสู่นะคะข้อความที่ออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะจัดการเรื่องนี้เองค่ะ ด้วยนะคะตอนนี้นะคะสถานการณ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์นะคะไม่ต้องการที่จะให้ทั้งสองกลุ่มนั้นขัดแย้งกันหรือว่าแตกหักนะคะรวมทั้งมีปัญหาจนถึงขั้นที่จะยกพวงออกไปจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งก็จะส่งผลกระทบนะคะต่อปัญหาของเสียงสนับสนุนของรัฐบาลค่ะรวมทั้งนะคะการปูทางในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยซึ่งศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนั้นนะคะจังหวัดชลบุรีนั้นนะคะจะได้สสเพิ่มค่ะจากเดิมแปดที่นั่งเป็นสิบที่นั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าทั้งคู่นะคะทั้งสองกลุ่มจะแข่งขันกันอย่างไรและใครจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะนะคะ พลเอกประยุทธ์ก็จะยังวินอยู่ค่ะ